นิทานเรื่องปลงไม่ลง ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งทางชานเมือง ที่เต็มไปด้วยบ้านเดี่ยวหลังใหญ่สไตล์ผู้ดีเก่า เรียงรายติดกันเป็นระเบียบ บ้านแต่ละหลังมีสนามหญ้า มีรั้วรอบขอบชิด และมีบรรยากาศที่เงียบสงบ เป็นชุมชนที่ผู้คนมักอยู่กันแบบรู้จักหน้าค่าตา แต่ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกันมากนัก ที่มุมถนนซอยสุดท้าย มีบ้านเดี่ยวหลังหนึ่ง ซึ่งดูจะเก่ากว่าหลังอื่นๆเล็กน้อย แต่ยังคงความภูมิฐานไว้ในรูปแบบของบ้านทรงไทยประยุกต์ ชั้นเดียว ยกพื้นเล็กน้อย หลังคากระเบื้องเก่าแต่อยู่ในสภาพดี มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมด้านข้างรั้ว ให้ความร่มรื่นในตอนกลางวัน และดูเงียบเหงาในยามค่ำคืน บ้านหลังนี้เป็นของหญิงชรานามว่ายายเฉิ่ม ซึ่งแม้จะอายุมากถึงเกือบ แปดสิบ ปี แต่ยังแข็งแรงเดินเหินได้อย่างมั่นคง ทว่าผู้คนในหมู่บ้านต่างรู้ดีว่ายายเฉิมนั้นขึ้นชื่อว่าขี้เหนียวและขี้ระแวงมากเป็นพิเศษ ยายเฉิมไม่สุงสิงกับใคร ไม่เข้าร่วมกิจกรรมหมู่บ้าน ไม่เปิดประตูบ้านให้ใครเข้ามาง่ายๆ และหากมีใครเดินผ่านแล้วมองเข้ามานานเกินไป ก็มักจะถูกจ้องกลับด้วยสายตาเย็นชา แม้เพื่อนบ้านจะพยายามยิ้มให้ หรือชวนพูดคุยด้วยความหวังดี แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับกลับมา คือคำพูดห้วนๆ หน้าตาเคร่งเครียด และบางครั้งก็คือความเงียบสนิท ยายเฉิมไม่เคยแต่งงาน ไม่มีลูก ไม่มีหลาน บ้านทั้งหลังรวมถึงที่นา ที่ดิน เงินฝาก ทองแท่ง อยู่ในความครอบครองของยายทั้งหมด โดยความที่ไม่มีครอบครัว ยายจึงระแวดระวังไม่ไว้ใจใคร แม้แต่เพื่อนบ้านที่หวังดี ทุกเช้ายายเฉิมจะเดินตรวจบ้าน ตรวจกล่องสมบัติ เปิดตู้เซฟ นับทองคำแท่งทีละแท่ง ตรวจสมุดบัญชีว่าดอกเบี้ยเข้าหรือยัง จดไว้ในสมุดบัญชีเล่มเล็กๆ ที่มีตัวหนังสือเล็กและถี่จนแทบอ่านไม่ออก ยายเฉิม ยายเฉิม แกกินข้าวหรือยัง เสียงป้าสุวรรณเพื่อนบ้านที่อยู่ถัดไปเพียงสองหลังตะโกนถามทุกวัน แต่คำตอบที่ได้คือเสียงตะคอกกลับว่า
ไม่ต้องมายุ่งกับข้า อย่าคิดจะลวงเอาสมบัติของข้าไป
แม้ป้าสุวรรณจะรู้สึกเสียใจ แต่เธอก็ยังเอาอาหารมาวางไว้หน้าประตูอยู่บ่อยๆ เผื่อยายเฉิมจะเปลี่ยนใจ ยายเฉิมกลัวไปหมด กลัวคนจะวางยา กลัวคนจะขโมยทอง กลัวแม้กระทั่งสุนัขจรจัด ที่มาเลียชามข้าวที่วางทิ้งไว้หน้าบ้าน แกเริ่มติดกล้องวงจรปิดรอบบ้าน ติดป้ายระวังสุนัขดุ ทั้งที่ไม่มีหมา ติดรั้วหนามที่ประตู ตอกตะปูไว้ใต้หน้าต่าง กันคนปีนเข้ามาในยามดึก และในทุกคืน แกจะนอนกอดกล่องใส่ทองไว้แนบอก หมอภพ แพทย์อาสารุ่นใหม่ที่เพิ่งย้ายมาในหมู่บ้าน ได้ยินเรื่องยายเฉิมจากชาวบ้าน เขาจึงลองเดินไปเยี่ยม ยายครับ ผมแค่มาดูแลสุขภาพให้นะครับ ไม่คิดอะไร
ไปซะ แกก็คงมาหลอกข้าเหมือนคนอื่น
ยายเฉิมตะโกนจนเขาต้องถอยออกมา หมอภพถอนหายใจ เขาไม่โกรธ เพราะเข้าใจว่ายายเฉิมไม่ไว้ใจใครมานานเกินไป เวลาผ่านไปสามเดือน ยายเฉิมเริ่มเดินไม่ค่อยไหว เริ่มไอ เริ่มเจ็บหน้าอก แต่แกยังคงปิดประตูเงียบ ไม่ยอมบอกใคร เสียงไอในยามค่ำคืนเริ่มดังไปถึงบ้านข้างๆ ป้าสุวรรณอดไม่ได้ จึงแอบเอายาแก้ไอมาวางไว้ที่หน้าประตู แต่วันถัดมา ยาแก้ไอถูกโยนทิ้งตรงถังขยะหน้าบ้าน คืนหนึ่ง ฟ้าผ่าดังสนั่น ฝนตกกระหน่ำ น้ำไหลเข้าบ้านยายเฉิมจากประตูที่ปิดไม่สนิท ทองคำที่ยายเก็บไว้ในลังใต้เตียง ลื่นไหลออกมากับน้ำ บางแท่งไหลลงท่อหายไป ยายเฉิมก้มลงควานหาแท่งทองอย่างบ้าคลั่ง
ทองของข้า
ลื่นล้ม
ทองของข้า
ศีรษะกระแทกพื้น เลือดซึมออกจากหน้าผาก ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครได้ยินเสียงร้อง เพื่อนบ้านสังเกตว่าวันนี้บ้านยายเฉิมเงียบผิดปกติ ไฟก็ไม่เปิด ควันไฟจากเตาไม่ลอยขึ้น ป้าสุวรรณตัดสินใจเรียกหมอภพ พอพังประตูเข้าไป ก็พบยายเฉิมนอนนิ่งอยู่กับพื้น ตัวเย็นเฉียบและไร้ลมหายใจ ทองคำที่เคยอยู่เต็มกล่อง ถูกน้ำฝนกัดกร่อน หายไปหลายแท่ง เหลือเพียงไม่กี่ชิ้นที่เปื้อนโคลน เมื่อเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ พวกเขาพบสมุดบัญชี ทองคำ เครื่องเพชร และเงินสดอีกหลายแสน แต่ไม่มีใครรู้จะส่งมอบให้ใคร ยายเฉิมไม่เคยทำพินัยกรรม ไม่เคยตั้งผู้รับผลประโยชน์ ทุกอย่างจึงตกเป็นทรัพย์สินของรัฐ แต่ที่น่าเศร้าคือ ไม่มีใครไปร่วมงานศพของยายเลย ยกเว้นป้าสุวรรณกับหมอภพ ที่นั่งนิ่งๆ มองโลงศพที่ถูกเผาอย่างเงียบงัน ในวัดแห่งหนึ่งใกล้หมู่บ้าน ลมพัดผ่านหน้าต่างเก่าที่เปิดแง้ม สมุดบัญชีเล่มนั้นพลิกหน้าช้าๆจนถึงหน้าสุดท้าย มีข้อความเล็กๆเขียนไว้ด้วยลายมือสั้นๆว่า ข้าไม่เคยไว้ใจใคร แต่ตอนนี้ข้าก็รู้แล้วว่า ไม่มีใครอยู่กับข้าจริงๆ คติสอนใจของนิทานเรื่องนี้คือ อย่ามองโลกในแง่ร้ายจนเกินไป เพราะความปลงไม่ลงอาจทำให้เราปิดกั้นน้ำใจจากคนที่หวังดีกับเราจริงๆ ยายเฉิ่มไม่ได้ขาดคนห่วงใย แต่กลับจากไปอย่างเดียวดาย เพราะมองทุกคนเป็นศัตรู ทั้งที่บางคนแค่อยากดูแล